แม้ว่าณตอนนี้ครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจะยังไม่ปิดฤดูกาลแต่ต้องยอมรับเลยว่าได้มีหนึ่งผู้เล่นที่ได้ตกเป็นข่าวมากที่สุดคนหนึ่งในเรื่องการย้ายทีม ซึ่งแข่งที่เรากำลังพูดถึงครับก็คือกองหลังจากบอร์นมัธเขาคือแนวรับทีมชาติสเปนเชื้อสายดัชอย่างดีน เฮาเซนแข่งดาวรุ่งเนื้อหอมที่น่าจะอยู่กับทีมเป็นฤดูกาลสุดท้ายครับ โดยถ้าพูดถึงเฮาเซนครับนี่คือดาวรุ่งวัยเพียงแค่ 19 ปี ที่เหมือนจะได้รับการยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งสำหรับวงการฟุตบอลแดนผู้ดี แล้วก็ถือได้ว่านี่เป็นซีซั่นที่แจ้งเกิดตัวเขาได้อย่างเต็มตัว และหลักๆแล้วเขาได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกรวมถึงลาลีกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดที่พร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่ทางบอร์นมัธได้วางเอาไว้ 50 ล้านปอนด์ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าเม็ดเงินจำนวนดังกล่าวนั้นไม่ใช่ปัญหาสำหรับสโมสรใหญ่ๆอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ดีลนี้ครับดูจะน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ก็คือการเปิดเผยจากนักข่าวคนดังอย่างฟลอเรียน เพทเทนเบิร์กที่ได้บอกว่าค่าฉีกสัญญาของฮาวเซนไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินรวดเดียว แต่สามารถที่จะผ่อนชำระเป็นงวดๆได้ ซึ่งทางแพทเทนเบิร์กเขาได้ออกมากล่าวว่า สิ่งที่ทำให้ค่าฉีกสัญญาของฮาวเซนน่าสนใจก็คือเงิน 50 ล้านนั้นไม่ต้องจ่ายทันที แต่มีการทำข้อตกลงในสัญญาว่าเงื่อนไขนั้นสามารถแบ่งจ่ายชำระได้ 3 งวด ซึ่งสโมสรทั้งหลายที่สนใจในตัวนักเตะก็ได้รับแจ้งเรื่องนี้ไปแล้ว การเจรจากับหลายสโมสรกำลังดำเนินไป แต่ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้ฟลอเรน เพทเทนเบิร์กกล่าว นั่นจึงทำให้ณตอนนี้ครับทั้งลิเวอร์พูล เชลซี และก็เรอัลมาดริดที่ได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะ น่าจะมีการสอบถามและได้พูดคุยกับทางบอร์นมัธไปบ้างแล้ว ซึ่งก็ต้องรอติดตามมาต่อไปครับว่าในท้ายที่สุดแล้วสโมสรใดจะได้ตัวฮาวเซนไปร่วมทีม แล้วจากสามสโมสรที่เพิ่งจะเอ่ยชื่อไป จะมีตัวละครลับใหม่โผล่ขึ้นมาในช่วงท้ายอีกหรือไม่ ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าทุกอย่างนั้นสามารถเกิดขึ้นได้เสมอในวงการลูกหนัง ตราบใดที่ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากต้นสังกัด มันก็หมายความว่าทุกอย่างมันยังคงไม่100%นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ